มองหาสว่านไร้สายที่ทั้งแรง ทั้งอเนกประสงค์ ครบจบในเครื่องเดียวอยู่ไหม ขอแนะนำ MASARU สว่านไขควงกระแทกไร้สาย สาม ระบบ รุ่น SCDI หนึ่งร้อยห้า เป็นทั้งสว่าน ไขควง และสว่านกระแทก พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทรงพลัง สาม ระบบในหนึ่งเดียว เป็นทั้งสว่าน ไขควง และสว่านกระแทก คุ้มค่าสุดๆ ปรับแรงบิดได้ ยี่สิบเอ็ด ระดับ ควบคุมแรงขันได้อย่างแม่นยำ ไฟ LED ส่องสว่าง ทำงานในที่มืดสะดวก ความเร็วรอบ สองพัน RPM เจาะและขันได้อย่างรวดเร็ว แรงบิดสูงสุด แปดสิบห้า Nm ขันแน่น สบายมือ หัวจับดอกสว่าน สิบ มิลลิเมตร เปลี่ยนดอกง่าย อัตรากระแทก สองพัน BPM เจาะกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ยี่สิบ โวลต์ ใช้งานได้นาน ในวงเล็บจำนวนแบตเตอรี่ขึ้นอยู่กับตัวเลือก อุปกรณ์ครบชุด สว่านไขควงไร้สาย MASARU แบตเตอรี่ ดอกสว่าน สี่ ดอก ดอกไขควง เก้า ดอก แกนต่อลูกบล็อก ดอกไขควงหกเหลี่ยมเบอร์ แปด ดอกไขควงหัวแฉก แท่นชาร์จ คู่มือ กล่องเก็บ รับประกัน เจ็ด เดือน มั่นใจในคุณภาพของแท้แน่นอน ไม่ว่าจะงานเจาะงานขัน หรือแม้แต่งานกระแทก MASARU SCDI หนึ่งร้อยห้า ก็เอาอยู่ สั่งซื้อเลย เครื่องมือคุณภาพดี ราคาคุ้มค่า พร้อมให้คุณสร้างสรรค์ทุกงาน ดี ไอ วาย
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ